สวัสดีสวีดัตทุกๆคนด้วยนะคะ เจอกันกับสกาเหินเวหา เย้ มาค่ะกดเข้ากันมาเลยนะคะ และเป็นสกานี่คะ stack เป็นเจาะเกราะ2เพิ่มอัตราการยิง1แล้วก็ลด magazine นะคะ คิดว่าดีไหมคะ skin อันนี้ก็เรียบหรูนะคะ มีเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะคะ ดูสวยหรูฟูก็เป็นซองควงนะคะ สีออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะคะแม่นยำระยะแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะ10 ครั้ง 125 เพชรแรกค่ะไปเลย ภาพเขาให้ ก็ออกแบบว่าจะเป็น ไม่ค่อยออกโทเค็นเลยนะคะ100โทเค็น1ก็น่าจะเอาซองด้วยนะคะ น่าจะเป็น130โทเค็นนะคะโอ้โห ครั้งแรก10โทเค็นค่ะไปค่ะ ครั้งที่2ค่ะ ก็ใครที่ คิดว่านะคะ skin นี้เหมาะสมกับการเล่นอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่เราคิดว่าเจาะเกาะก็โอเคนะ เวลาที่เรามีเกาะแบบ อันโตนิโออะไรอย่างนี้อันนี้คือเกาะเหมือนกันไหม ไปค่ะก็ขออนุญาตข้ามเลยละกันนะคะเพื่อความรวดเร็วได้ระเบิดมาด้วยเมื่อกี้ นี่ได้ระเบิดมา1อันค่ะ โอ้รถยังไม่ได้นะ ขอรถด้วยได้ไหม37โทเค็นค่ะ ไปค่ะ หรือไม่ก็ออกปืนเลยก็ดีนะคะ <laughs> ไม่ต้องเอาโทเค็นไปสะสม49โทเค็นแล้ว ไปค่ะโอ้โหหลังๆมานี้โทเค็นออกน้อยนะ <laughs> หลังๆวันนี้โทเค็นออกน้อยนะคะ ทำยังไงดีคะทำใจ เราต้องกดต่อตรงนี้หรือเปล่าคะเพื่อแบบว่า เพื่อเคล็ดขัดยอก ได้ระเบิดซ้ำ อันนี้ดี80แล้วค่ะ ซองยังไม่ออกเลยซองควงยังไม่ออกเลย โอ้โห95ค่ะ ก็สุ่มไปเลยละกันนะคะให้ครบ130โทเค็นละกัน รู้สึกว่าเหมือนต้องกดต่อนะ เหมือนเป็นเคล็ดนะคะเคล็ดที่ต้องกดต่อตรงนี้ เคล็ดขัดยอกอุ้ยได้รถมาแล้วทุกคน25แล้วค่ะขาดอีกแค่5โทเค็นนะคะเดี๋ยวกด1อันนะคะให้ได้5โทเค็นละกัน
Wow.
โอ้ย โอ้ยออก3มาหน่อยโอ้ย โอ้ย อีก2ค่ะ น่ะแล้วก็มาออก3อันสุดท้ายอ่ะ <laughs> ไปค่ะ ก็เป็นไม่ออกนะคะ ออกวันเนี้ยเนี่ย วันเนี้ยน่าจะออกเป็นมอไซค์อะไม่ออกด้วย อุ้ยมอไซค์มีเอฟเฟกต์ด้วย รถคันนี้ไม่ออก ระเบิดออก ก็น่าจะเป็นอันนี้เลยนะคะ แลกไปเลย มอไซค์เอาไว้ที่หลังละกันนะคะ นี่ ได้ แล้วก็ต่อไปเป็นน้องลูกซองนะคะ
Wow.
ไปเลย นี่ เย้ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ หมดไป 2,105 เพชรค่ะ 2,105 เพชร คิดว่าคุ้มไหมคะ กับสกาเหินเวหา แล้วก็ลูกซอง แล้วก็เป็นระเบิดกับ skin รถ เราคิดว่าแอบแพงไปนิดนึงนะคะ เอาจริงๆสัก ไม่ถึง2เนี่ยกำลังดีแต่2ขึ้นเลข2เนี่ยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยละกันนะคะว่า skin นี้นะคะ แรงมากแค่ไหนจะเจาะเกราะมากน้อยแค่ไหน ไปกัน สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เจอกันกับ map เกาะสวรรค์นะคะ เป็นโดดร่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มากับ skin สกาเหินเวหา เราโดดมามีคนด้วยนะ ใกล้ๆเราเลยนะคะ แต่ปืนจะบอกว่าแต่ละปืนโอ้โหสุดๆเลยค่ะ VSS นี่บอกเลยว่ายิงใครไม่ตาย โอ๊ยโอ๊ย โดนนะเอ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับ map เกาะสวรรค์นะคะ และก็ skin สกาเหินเวหาค่ะ เย้ ก็ skin นี้นะคะบอกเลยว่าเจาะเกราะ2อัตราการยิง1ลด magazine นะคะ คือจะบอกว่า skin นี้เรารู้สึกว่าเราชอบเจาะเกราะเนี่ยค่ะ ท้ายๆเกมเรารู้สึกว่ามันน่าจะดีนะ หรือเปล่า ใครชอบไม่ชอบ skin นี้มาพิมพ์บอกกันได้นะคะ แบบไม่น่าสุ่มเลย skin ไม่ดีเลย หรือว่า skin ดีมากเลยชอบมากเลยนะคะ หรือว่าหมดไปกันกี่เพชรครับ มาพิมพ์บอกกันได้เลยนะคะ เก็บเหรียญไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินฟาร์มของชื่อเจอตึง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 เรารู้สึกว่าโทก้อนมันเบามากเลยทุกคน อุ้ยจะตายไหมเนี่ย <laughs> ไม่ตายอะ26 27เอา เรียบร้อยอะนี่1คิวไปอะอ้าว เก็บของค่ะ เก็บของชิล <laughs> อันนี้นะคะเป็นสกานะคะ เรารู้สึกว่าต้นเกมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่มีเกาะสักเท่าไหร่ พันยาไปก่อนนะคะ โดดหน้าต่างออกมาค่ะ แล้วก็วิ่งไป มองท้องฟ้าก่อนนะคะว่ามีคนมาหรือเปล่า วิ่งไปค่ะ อะ เห็นอะไรนั่นไหม ทำอะไรอะ เพื่อน เพื่อนยืนทำอะไร เรียบร้อยอะสวัสดีเพื่อน ยืนทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือแบบหลับในหรือเปล่า <laughs> นี่ บอกเลยว่า วันนี้นะคะ เราอาจจะตุยต้นเกมแต่ว่าเราชนะแน่นอนค่ะ <laughs>
A few moments later.
ระหว่างที่ฟาร์มของนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าใครที่อยากเล่นหน้า stream นะคะ มาที่แอปฟ้าชื่อเพจ vj.nany แนนนี่ค่ะ ใครที่อยากเล่นนะคะ มาเล่นได้เลย ห้องไฮไลท์นะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เราก็เบื่อไฮไลท์นะจริงๆเราชอบอัดตัวมากกว่านะคะ แต่ว่า จะบอกว่าเราชอบอัดตัวแต่ว่าก็ยังอยากเล่นไฮไลท์อยู่ แต่ก็สู้สาวไฮไลท์ของเธอไม่ได้หรอก คนในใจเธออะ สาวไฮไลท์ในใจเธออะเราสู้ไม่ได้หรอก ใครอะ <laughs> ไปค่ะ ดีดไปเลย ดีดไปเลย จังหวะนี้ วงฟ้าด้วย ต้องมีคนแน่ๆเลย เอ๊ะ ชื่ออะไรแปลกๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ หลังคา หลังคา มีคน ยิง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  24 25 damage เติงเอาให้ นี่ อาจจะโดนแขนโดนขานะคะ จริงๆแล้วเราไปลองในโซนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ดูทีหลังนะคะ ก็คือว่าถ้ายิงโดนแขนโดนขานะคะ จะเข้าประมาณ 25 damage อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ายิงเข้าตรงลำตัวเนี่ยค่ะ เอ้ย เจอ อะไรอ่ะ อ๋อ หลังคาแน่เลย หลังคาเราบนหลังคาบ้านนี้ บ้านแอลนี่แหละ แต่เราจะไม่ขึ้นนะ เรากลัวเขาดับบันไดนะคะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว จังหวะนี้เราต้องเป็นลูกเข้าหลังฮะ นี่ ลูกเข้าหลัง มาดี นี่ ซัดหัวไปหนึ่งที <laughs> เราพอจะเป็นสาวไฮไลท์ในใจเธอได้ไหมคะ <laughs> เอ๊ะ มีแวะกลับมาเก็บซองควงด้วยค่ะ <laughs> นะคะ และซองควงนี้เป็นซองควง อันเดียวกับสกาเหินเวหาเลยนะคะ แม่นยำ1ระยะ1ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะ เราคิดว่าลดความเร็วเคลื่อนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เวลาถือแล้ววิ่งอย่างเต่าอ่ะ <laughs> มาค่ะ สูตรไปแล้วนะ ก็วิ่งต่อไปนะคะ จริงๆแล้วก็ อยากยิงมากเลยนะคะ จริงๆก็ไม่ชอบวิ่งฟาร์มของสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็เล่น 44 ก็ ไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่ หลายใจจัง <laughs> เคลียร์ค่ะ ตอนนี้เคลียร์กระเป๋าก่อน เพราะว่าของมันรกเกิน ตอนนี้เรายังหมวก2เกาะ2นะคะ ขอหมวก3เกาะ4ได้มา เก็บก่อนเลย มาค่ะ จังหวะนี้ต้อง insert สกาแล้ว ถือคือดิ ถือสกา ไม่ถือด้วย นี่ ปล่อยโดนไปค่ะ อันนี้คือดูคนว่าจะมีใครอยู่ใกล้ๆไหมนะคะ ชุดนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะคะ สาวมังกรเหล็กนะคะ และเสียงพี่ปิมคุงนั่นเอง ทุกคนไปสุ่มกันหรือยัง ไม่ใช่ไปสุ่มไปแลกค่ะ เป็นรับฟรีนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ รับเป็นไอเทม เป็นเรียกว่าอะไรโทเค็นนะคะ เอาโทเค็นไปแลกได้เลยนะคะ เสียงพี่ปิมคุงแบบถาวรด้วย และก็ชุดนี้เลยนะคะ ที่เราใส่อยู่เป็นเสื้อกางเกงรองเท้านะคะ สวยมากๆเลย แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะ เรารู้สึกผมเข้าไม่ถึงอะ <laughs> ขอโทษที แต่ผมเราเข้าไม่ถึง <laughs> แว่นก็น่ารักนะทุกคน 2สีด้วยนะคะ แล้วก็เลิฟที่สุดก็คือเสียงพี่ปิมคุงถาวรนี่แหละค่ะ บอกเลยเอาไว้กดเล่นกับเพื่อนนะ สนุกแน่ <laughs> และกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ พลาดไม่ได้เลยมาถึงแค่วันที่ 5 พฤษภานี้เท่านั้นนะคะ อีกหลายกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมสายฟรีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมไปทำกันด้วยทุกคน กิจกรรมสายฟรีแจกเยอะมาก ปิดเทอมแจกเยอะขนาดนี้ love เลย ไปค่ะ วิ่งต่อไป คือเราน่าจะมาซื้อชิปอัพนะคะ ชิปอัพ3เพื่อที่จะอัพสกา ใช่ เพราะว่าเราอัพ2ไม่ได้ เราต้องไปให้สุดค่ะ <laughs> ก็ซื้ออะไรดี โอเค ซื้อนี้แล้วกัน ไปค่ะ วิ่งไปหาคนต่อ เหลือ8คนแล้วว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไปยิงกันตรงไหน เก็บของ ดมดมดม เฮ้ เพื่อน ทำไร airdrop รอ airdrop ชัวร์ อุ้ย ดูดิ อุ้ย อุ้ย ดูดิ ซองวง โอ้โห 5 นัดทุกคน 5 นัดตุยอ่ะ ทุกคนคิดว่าซองควง นี่ ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าใครเคยมาหยิบตรงนี้กันบ้าง นี่ รูปตรงกำแพงนะคะ พอกดหยิบนะคะ แล้วจะมีของออกมา ลองดู แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ใครรู้บอกกันได้นะว่าที่ไหน เราจำไม่ได้ จริงๆเราเจอแล้วนะคะ แต่ว่าเราจำไม่ได้ เราน่าจะผ่านๆนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเจอบ่อยมาก แล้วก็เดินผ่านบ่อยมาก ไม่ได้เก็บเลย เจอฮะ ปาดขวา เติ้ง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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จึกหัวไปหนึ่งที มาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้โห โดนล้าแท้ โอ๊ย โอ๊ย ตั้งไอ้วอก่อน บอกเลยว่าพันยา ต้องเลือดเต็มไปก่อนนะคะเขาอาจจะเป็น snipe ปุ้งมาก็ได้นะ ล่วงเลยฟังไปอินเติ้ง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 โอ้โห26เองเหรอ สงสัยน่าจะยิงโดนแขนนะคะเขายื่นแขนมาให้เรายิงชัวร์ พันยาค่ะพันยาไปก่อน จริงๆถ้ายิงโดนตัวประมาณ30อ๋อแต่ว่า30ไม่มีเกาะนะคะถ้ามีเกาะก็อาจจะ26โอเคโอเคถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เหรอ รู้สึกว่าอันนี้จะแรงกว่าอีกนะทั้งที่เราเอา skill น้องเหี่ยวมาใช่ไหม skill น้องเหี่ยวทำอะไรได้บ้างคะ skill น้องเหี่ยวก็คือ ห่างยิ่งห่างยิ่งแรงอ่ะ แต่ทำไมได้แค่23 damage เอง เอ๊ะแปลกๆเก็บ airdrop ก่อนเฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านด้วยเอ๊ะหลังยิงอีกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมโดนทุกทางเลย สงสัยเราอยู่ตรงกลางนะคะผิดที่เราเองค่ะเราขอโทษได้ไหมเดี๋ยวเราไปแล้วเพื่อนใจเย็นนะ มาจังหวะนี้หา ตั้งเครื่องดีดไปค่ะไปบนหลังคาแล้วกันเพราะว่าเนี่ยค่ะวงมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เข้าวงก่อนนะคะเป็นสีแก่ท่าน ตั้งให้พอไปก่อนนะคะกันตุยนะไม่รู้ว่าเขายิงแม่นเปล่าถ้าเขายิงแม่น เผลอกระเด็นเข้าหัวนี้ตุยเลยพันยาไปค่ะข้างล่างเขานัวเนียกันมากขอนัวเนียด้วยคนได้ไหม นัวเนียหายไปไหนละนี่ทำไรอะเพื่อนสวัสดีโอ้โหเข้า17เองทุกคน นี่25นะคะ25 20 30นะคะ อ๋อ อันนี้คือยิงไม่ได้นะคะเขาอยู่ขอบประตู อ่ะนั่งรอไปก่อนเหลือ3คนเองก็ เนี่ย23 24นะคะเขาน่าจะมีเกาะใช่ไหม23 24ไอวอลเอ๊ะ <laughs> เราคิดว่าคนอะ <laughs> จะบอกว่านะคะว่า เขาอยู่ตรงไอวอลสีชมพูและอยู่ในบ้าน1คน ครบแล้ว2คนนะคะเราจะไม่โดนเข้าหลังเป็นอันเด็ดขาดแต่ว่าเราน่าจะโดนยิงหน้านะคะถ้าสมมติว่าเขายิงคมมาก ซึ่งเราต้องระมัดระวังตัวให้ดี ตอนนี้คือนั่งก่อน นั่งดูก่อนว่าใครจะมาทางไหนบ้าง เขาจะเข้าวงหรือไม่ แต่เขาก็ไม่เข้าวงสักที เอามาแล้วฮะ28 30ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะเราว่าได้เลยนะคะ กับสกาเหินเวหาอันนี้ ยิงไม่ทันค่ะโอ้ย โอ๊ยโอ๊ยตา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 ยตกใจตั้งไอวอลก่อน พันยาไปก่อนนะคะเพราะว่า เราต้อง ยาเต็มไว้นะคะเพราะว่ามันแบบ อันตรายนะคะ เดี๋ยวไปหน้าล็อบบี้ได้ จังหวะนี้เราก็ ยืนรอดูวงไปก่อนวงอยู่ตรงกลางด้วย โดดลงมาฮะตั้งไอ้วอลปิดไปก่อนนะเพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาเห็นเราเลือดน้อยแล้วเขายิงจิ้วๆมานี่ตุยเลยนะ หิวของนิดนึงดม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  จังหวะนี้ก็คือ กระสุนสกาจะหมดด้วยนะคะ สูดไปค่ะสูดไป ได้อยู่ค่ะได้อยู่ บน เขาอยู่บนหลังคาโดดลงมา27 damage อยู่บนหลังคาโดดลงมา27 damage โคงจองแก สูดไปค่ะสูดไป เราจะได้ที่หนึ่งไหมทุกคน มาดูกัน วิ่งไปค่ะดันไปเราต้องเข้าวงนะคะคือจะบอกว่าเราเป็นคนชอบอยู่ตรงใกล้ๆวงมากสุด เอาอะไรอะ ตึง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 25 27นะคะ อุ๊ยเขายิงปืนระเบิดมาเติงเขาให้เติงเขาให้ เติงเขาให้ เออ จังหวะนี้ยังไง ยังไงอุ้ยขวายิงมาดิมาจัดการคนนี้ก่อนเลยละกันฮะ อุ้ยอันนี้2นัดอยู่เด้อมันเหมือนมีแดงเป็นนิดหนึ่งมาใจมันมาแล้วฮะโอ้โหคนนี้นัดเดียวฮะทำไมเขาไม่พันยาทุกคน งงมากแม่ เงี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะเราได้ที่หนึ่งถือว่าเราเก่งมากๆค่ะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะกับสกินสกาอันนี้ทุกคนคิดว่าถูกใจใช่เลยไหมคะหรือคิดว่ายังไม่ใช่อ่ะ เอฟเฟกก็ได้อยู่นะคะมีข้าวหลามตัดขึ้นมาตึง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  ก็โอเคเนี่ยค่ะทางด้านของลูกซองกันบ้างนะคะ M1887 ค่ะนี่เป็นยังไงคะซองอันนี้เราคิดว่าไม่แรง <laughs> ส่วนตัวเราคิดว่าไม่แรงนะคะและลดความเร็วเคลื่อนที่บอกเลยวิ่งอย่างเต่านะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนจง อย่าลืมนะคะไปเล่นหน้าเพจด้วยนะทุกคน